สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกับ การติดตามดูไลฟ์สไตล์ของอาม่าสมใจอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเช้าที่อาม่าเขาออกกำลังกายเสร็จ แล้วเขาก็ จะเริ่มเล่นชิงช้านะคะ เป็นประจำทุกวันเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ อาม่าก็จะเล่นชิงช้าอย่างมีความสุขเลย แล้วก็สวดมนต์ไปด้วย เนี่ยค่ะ อาม่ายิ้มหน่อย มายิ้มหน่อย <laughs> อาม่าโบกมือโบกมือ <laughs> เนี่ยค่ะ มีความสุขมากแต่ละวันนะคะ เป็นคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุเหมือนกันค่ะ หลังจากที่ก็ไม่ต้องเจ็บหัวเข่าแล้ว ร่างกายแข็งแรงทุกอย่าง แล้วก็สามารถทำทุกอย่างได้ตามที่ตัวเองต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะคะ คลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ